อย่างลึกซึ้ง คัมภีร์พระไตรปิฎกเนี่ย อามาอยากจะคุยว่า พระในเมืองไทยนี่ไม่มีใครอ่าน พระไตรปิฎก มีอ่านอยู่เส้นท่านเจ้าคุณองค์เดียวเท่านั้น อันนี้คุยได้ แม้จะลงชื่อในใบสัญญาบัตรตั้งว่า เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎก แต่ไม่เคยทรง ไม่เคยอ่าน ไม่เคยรู้ เรียนบาลีเนี่ยเรียนได้เก้าประโยค เสร็จแล้วไม่เคยเปิดคัมภีร์อ่าน ไปทำอะไรไปนั่งดูหมอ ได้เก้าประโยคไปนั่งดูหมอ ถ้าไปนั่งดูหมอนี่ไม่ต้องเสียเวลาเรียนถึงเก้าประโยค ไม่เรียนอะไรก็ดูหมอได้เพราะมันไม่ลำบากยากเข็ญอะไร ไม่ศึกษาค้นคว้าเรื่องพระพุทธศาสนา ท่านมีความรู้สามประโยคเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วมันความรู้ท่านน้อย แต่ว่าท่านใช้ความรู้นั่นเพื่อการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง จนกระทั่งว่าแปลหนังสือเล่มโตๆออกมาให้คนอ่านคนศึกษา ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไม่เคยอ่าน วันหนึ่งอามาไปพูดกับพระปริญญาเก้าองค์หนึ่งว่า ท่านเจ้าคุณพุทธทาสกำลังเทศเรื่องอิทัปปัจจยตา ท่านถามว่าอะไร อิทัปปัจจยตาเนี่ยอะไร ท่านไม่รู้เรื่องนะเก้าประโยค อะไรอิทัปปัจจยตาเนี่ย มันมันหมายความว่ายังไง เขียนว่ายังไงอิทัปปัจจยตา และเขียนให้ดูด้วยนะมันอยู่ที่ไหน ไม่เคยได้ยินคำนี้นี่นี่โยมคิดดูแล้ว คือไม่ได้ศึกษาลงไปให้ลึกซึ้ง คำที่ลึกซึ้งมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่เคยเห็นไม่เคยพบ เป็นเก้าประโยคเป็นนักเทศด้วยนะ เทศตามงานวัดเทศคู่เทศเดียวเทศอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอิทัปปัจจยตาคืออะไร เลยแปลให้ฟังว่าเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับความหมายของอิทัปปัจจยตา ซึ่งมีอยู่ในพระคัมภีร์ ไอ้ความรู้ในพระคัมภีร์ที่ลึกซึ้งเนี่ย ไม่เคยปรากฏมาในเมืองไทย ทั้งทั้งที่เรานับถือพุทธศาสนามานานแล้ว ท่านไปขุดขึ้นมา ไปค้นออกมา เอามาพูด บางทีพูดแล้วฮือฮากันทั้งประเทศเลย คือฮะ ยกตัวอย่างเช่นพูดว่าเรื่องสุญญตานี่เป็นต้น สุญญตา เรื่องจิตว่างนี่โอ้ยคือฮา เขียนด่าท่านเจ้าคุณกันไปเป็นเล่มเลย พวกอภิธรรมที่แบบอากรุงเทพเนี่ยเขียนด่าท่านเป็นหนังสือเล่มโตเลย บอกว่าเอาอะไรมาพูด มันไม่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาเอาเรื่องมหายานมาพูดด่าใหญ่เลยรุมกันด่า รุมกันโขกสับใหญ่โต ท่านเฉยๆอ่านเมื่อกันอ่านที่เขาด่าแล้วท่านก็ยิ้มยิ้มไปตามเรื่อง วันหลังมาเทศใหม่มาเทศกรุงเทพ คือเทศที่นี้ท่านตั้งเป็นคำถามคำตอบถามตอบถามตอบ แล้วก็อ้างที่มาใช่ด้วย อ้างว่ามันอยู่ในสูตรไหนคัมภีร์ไหนหน้าไหนด้วยอ้างละเอียดเลย อ้างให้รู้ว่ามันมีอยู่ในสูตรไหน เล่มไหนของคัมภีร์หน้าที่เท่าใดด้วยอ้างมาเลย พวกที่ด่าทั้งหลายเงียบเงียบไม่กล้าพูดต่อไป เงียบเลย ท่านเอามาพูดถ้ามันไม่มีหลักฐานท่านไม่พูดเจ้าคุณพุทธทาส ต้องมีหลักอยู่ในคัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จึงเอามาพูด พอพูดออกไปแล้วนักอภิธรรมเป็นเฉพาะอภิธรรมเป็นตัวอย่างฮือฮากันเลยเดียว ด่าคมไปด่าเป็นหนังสือนะไม่ใช่ด่านะด่าแล้วด่าบ่อย พูดวิทยุก็ด่าท่านทุกคืนนะ ท่านก็เฉยๆไม่ว่าอะไรนะ